สมศักดิ์เปิดงานปีใหม่ม้งบ้านทับเบิกเตรียมหนุนสร้างรายได้เลี้ยงโค สมศักดิ์สวมชุดม้งเปิดงานปีใหม่ม้งบ้านทับเบิกชี้เป็นการรักษาประเพณี เผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้เตรียมช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้เลี้ยงโคพร้อมร่วมเล่นกิจกรรมโยนลูกช่วงขณะที่ชาวบ้านเซอร์ไพรส์ร้องเพลงวันเกิดให้ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 67 นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่ม้ง 2567 ที่บ้านทับเบิกต.วังบานอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายทวีศักดิ์ อนักพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พลตำรวจตรีสารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดเพชรบูรณ์ นายเสกสรรกลิ่นพูน นายอำเภอหล่มเก่า นายสุขเสริญบัวอิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังบาน และประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก โดยนายสุขเสริญกล่าวรายงานว่างานปีใหม่ม้งเป็นงานที่ชาวบ้านทับเบิกจัดขึ้นในช่วงฤดูหนาว หลังจากเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยว ผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งปฏิบัติสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 มกราคม 2567 รวม 9 วัน 9 คืน เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและส่งเสริมความสามัคคีในหมู่บ้าน รวมถึงช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวภูทับเบิกด้วย นายสมศักดิ์กล่าวว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานปีใหม่ม้ง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงความสามัคคีของทุกภาคส่วน และรักษาประเพณีอันดีงามเอาไว้รวม ถึงยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม และช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยในอนาคตก็จะมีการช่วยผลักดันด้านการท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งตนได้เน้นย้ำในการประชุมเขตตรวจราชการที่มีจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยว่าจะมาผลักดันการท่องเที่ยวและการสร้างอาชีพ ผมอยากส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งที่บ้านทับเบิก ก็มีการเลี้ยงวัวจำนวนมาก ซึ่งตรงกับนโยบายของผมที่กำลังผลักดันการเลี้ยงวัว โดยได้ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ในรัฐบาลแล้ว มีความเห็นว่าจะส่งเสริมการเลี้ยงโค 500,000 ครอบครัวผ่านกองทุนหมู่บ้าน เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และสามารถเลี้ยงดูครอบครัวรวมถึงใช้หนี้ได้ พร้อมขอยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับทุกเชื้อชาติ โดยเสมอภาค และไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสิทธิด้านการศึกษาด้านสาธารณสุข และสิทธิขั้นพื้นฐานอื่นๆ เพื่อให้มีความทัดเทียมและทั่วถึงทุกคน รองนายกรัฐมนตรี กล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังเปิดงานชาวบ้านทับเบิกได้ร่วมร้องเพลงวันเกิดให้กับนายสมศักดิ์ พร้อมมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ด้วยก่อนที่จะร่วมชมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มสตรีและเยาวชน และร่วมกิจกรรมโยนลูกช่วง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก นอกจากนี้นายสมศักดิ์ยังได้รับหนังสือจากกลุ่มนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขาภูทับเบิกที่ขอให้ช่วยแก้ปัญหาที่ดินทำกินและการจัดให้มีแหล่งน้ำอย่างเพียงพอรวมถึงขอให้ช่วยซ่อมแซมถนนที่ชำรุด และขอให้การไฟฟ้าอนุมัติมิเตอร์ไฟฟ้าแบบถาวรด้วย โดยภายหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดนายสมศักดิ์ได้เดินทางต่อไปยังสนามกีฬาชนวัวของชาวทับเบิกเพื่อร่วมชมประเพณีชนวัวพร้อมกล่าวกับผู้ที่มาร่วมชมกิจกรรมว่าการชนวัวจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะวัวดังจะพาคนมาดูทำให้นักท่องเที่ยวมายังบ้านทับเบิกเพิ่มมากขึ้นต่อนอจึงอยากส่งเสริมกีฬาสัตว์เพราะเป็นการสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรโดยตนกำลังให้สำนักนายกรัฐมนตรีออกกฎหมายส่งเสริมปศุสัตว์ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 5 เดือนจะเสร็จสิ้นและส่งต่อให้สภาพิจารณาต่อไปโดยกฎหมายฉบับนี้จะคุ้มครองการชนวัวและช่วยสัตว์ งอเสริมการท่องเที่ยวให้ยั่งยืนเพราะการทำไร่ทำนาอาจไม่เพียงพอ ดังนั้นเราต้องทำปศุสัตว์เสริมเพื่อทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากวัวชนมีราคาแพงกว่าวัวเนื้อหลายเท่าตัว